ในอดีตกาล ก่อนแสงไฟแห่งอารยธรรมจะสาดส่องทั่วแผ่นดิน ในยามที่ภูเขาป่าไม้ และแม่น้ำยังคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและเกรงกลัว หลวงพ่อชัยผู้เป็นพระผู้เปี่ยมด้วยวิชาอาคม และคุณธรรม ได้ออกธุดงค์ผ่านดินแดนประเทศลาว มุ่งหน้าสู่ภูเขาควาย สถานที่ที่ร่ำลือถึงความลี้ลับ และแรงแห่งอาถรรพ์ จุดมุ่งหมายของท่าน ไม่ใช่เพียงเพื่อฝึกจิตให้แน่วแน่ แต่ยังเพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลาย ทั้งผู้มีร่างและไร้ร่าง หลวงพ่อชัยเริ่มต้นการเดินธุดงค์จากชายแดนฝั่งไทย เข้าสู่แขวงจำปาสักประเทศลาว ในช่วงปลายฤดูแล้ง ขณะที่พื้นดินแห้งแตกระแหง เศษใบไม้ร่วงกรอบเกลื่อนทางป่า เสียงแมลงป่าร้องระงมในความเงียบ หลวงพ่อท่านพกติดตัวมีเพียงกลด ที่ใช้กางเป็นที่พักพิงยามค่ำคืน จีวรชุดเดิมที่สวมอยู่ และบาตรสำหรับบิณฑบาตไม่มีสิ่งของฟุ่มเฟือยใด ๆ อาหารที่มีติดตัวก็มีเพียงข้าวสารแห้ง กับเกลือเม็ดเล็กๆ สำหรับปรุงรสเท่าที่จำเป็น ท่านเดินทางด้วยความสมถะ และเรียบง่ายด้วยความตั้งมั่นในวิถีแห่งพระธุดงค์ผู้แสวงหาความวิเวก เส้นทางที่หลวงพ่อใช้เดินธุดงค์เป็นทางดินแดงลูกรังที่คดเคี้ยว และเต็มไปด้วยโคลนแห้งแข็ง บางช่วงต้องลุยลำธาร บางช่วงต้องปีนป่ายโขดหินกลางหุบเขา ไร้ถนนลาดยางไร้ไฟฟ้าส่องสว่าง ผู้คนในหมู่บ้านห่างไกลยังใช้ชีวิตด้วยวิถีเก่า มีบ้านไม้ยกพื้นหลังเล็กๆ บางแห่งใช้แสงตะเกียงเจ้าพายุ เป็นแสงนำทางยามค่ำคืน ชาวบ้านยังตักน้ำจากลำห้วย และใช้กองฟืนต้มน้ำทำอาหารในครัวดิน หลวงพ่อชัยต้องผ่านเส้นทางเหล่านี้ ด้วยความสงบภายใน หาได้หวั่นไหวในอุปสรรคทั้งหลายไม่ ทุกเช้าที่ฟ้าสางท่านจะอุ้มบาตรเดินเข้าสู่หมู่บ้าน ตามลำพังบิณฑบาตตามบ้านเรือนเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลกัน บางวันได้เพียงข้าวเหนียวปั้นก้อนหนึ่ง หรือผักป่าลวกน้ำร้อน ชาวบ้านที่ศรัทธา พากันออกมาถวายอาหาร ด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม บางคนแม้จะยากจน แต่ก็หุงข้าวไว้เผื่อหลวงพ่อด้วยใจเปี่ยมบุญ การเดินป่าของหลวงพ่อ จึงมิได้มีแต่ความเหนื่อยล้า หากแต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน และแรงศรัทธาจากชาวบ้านที่ได้พบเห็น ยามกลางวันอากาศร้อนอบอ้าว พระองค์เดินกลางแดดโดยไม่หวั่นไหว แม้ผิวหนังจะกร้านแดดแมลงป่ารบกวน หรือรอยแผลจากกิ่งไม้โคน ท่านถือว่าเป็นการฝึกขันติธรรม ส่วนในยามค่ำคืน หลวงพ่อจะหาที่ราบสงบใต้ร่มไม้ใหญ่ปักกลด และทำวัดสวดมนต์ก่อนเข้าสมาธิ ท่ามกลางเสียงป่าที่มีทั้งเสียงนกร้อง ลิงส่งเสียงโต้ตอบ และบางคืนยังได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่เดินอยู่ไม่ไกล กลิ่นไอของความลี้ลับแผ่ซ่านไปทั่ว แต่หลวงพ่อชัยกลับนั่งนิ่งด้วยใจสงบ ไม่ไหวเอนแม้ในใจ ด้วยจิตแน่วแน่ในพระธรรม หลวงพ่อเดินไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ การธุดงค์ของท่านมิใช่เพียงเพื่อ แสวงหาที่สงบวิเวกเท่านั้น หากแต่เป็นการฝึกจิตให้รู้จักความอดทน ฝึกกายให้รู้จักความเรียบง่าย และฝึกใจให้พ้นจากความยึดมั่นทั้งปวง ท่านเดินกับธรรมชาติดื่มน้ำจากลำห้วย กินผักป่าตามฤดูกาล และนอนใต้ร่มไม้ เฝ้าสังเกต ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติรอบกาย จนจิตกลมกลืนไปกับป่าโดยสิ้นเชิง เมื่อท่านมาถึงเชิงเขาภูควาย เวลานั้นแสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ พระอาทิตย์อัสดงรินแสงสีทองอ่อน พาดผ่านปลายยอดไม้สูงชะลูดของป่าเบื้องหน้า ใบไม้ต้องแสงกลายเป็นสีทองแดงระยับ ก่อนจะถูกเงาของภูเขาทาบทับ จนบรรยากาศรอบข้างเข้าสู่ความเงียบงัน ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงพูดคุย มีเพียงเสียงธรรมชาติของป่าลึก ที่แทรกซึมด้วยกลิ่นชื้นของดิน และกลิ่นใบไม้เก่า ภูเขาควายตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ลักษณะโค้งมนของสันเขา และดูละไม้หลังควายใหญ่ ที่กำลังหมอบพักอยู่กลางผืนดิน เป็นที่มาของชื่อภูควาย ที่ชาวบ้านเรียกกันมาหลายชั่วอายุคน ภูเขาลูกนี้ไม่เพียงแต่สูงใหญ่และลึกลับ หากยังเป็นที่กล่าวขานถึง เจ้าที่หรือผีเจ้าภู ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานว่ามีฤทธิ์มีทิฐิ และแรงครูสูง หากผู้ใดเข้ามาโดยไม่แสดงความเคารพอ่อนน้อม มักจะมีอันเป็นไป พระธุดงค์หลายรูปที่เคยผ่านภูแห่งนี้ ต่างมีประสบการณ์แปลกประหลาด บ้างฝันเห็นบุคคลแปลกหน้าในยามหลับไหล บ้างได้ยินเสียงเรียกชื่อในป่าเงียบ หรือรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา บางรายถึงกับต้องล่าถอย ออกจากพื้นที่ในค่ำคืนแรกด้วยอาการไข้สั่น หรือคลุ้มคลั่ง แต่หลวงพ่อชัยหาได้หวั่นไหวไม่ ด้วยใจที่ฝึกฝนมาอย่างมั่นคง ท่านเข้าใจดีว่าทุกสิ่งในโลก ล้วนอยู่ใต้กฎแห่งกรรมและธรรม ไม่ว่าเจ้าที่หรือผีภูใดๆ หากไม่ถูกกระทำด้วยเจตนาอันชั่วร้าย ก็ย่อมไม่มีสิทธิรุกรานผู้ใฝ่ในธรรม ท่านจึงเลือกหาที่ราบเล็กๆ บริเวณเชิงเขา ใกล้ธารน้ำใสที่ไหลเย็นผ่านก้อนหินปูนน้อยใหญ่ บริเวณนั้นร่มเย็น มีไม้ใหญ่ขึ้นเรียงรายกันอย่างแน่นหนา ปกคลุมจากแสงแดด และคงความชื้นไว้ได้ตลอดวัน ท่านใช้มีดพับเล็กๆตัดวัชพืชออกพองาม ปักกลดลงอย่างเงียบเชียบ เจริญภาวนาบทแรกโดยไม่ลังเล ท่ามกลางเสียงแมลงยามเย็น และกลิ่นดินป่าที่ลอยแต่จมูก หลวงพ่อเข้าสมาธิด้วยจิตสงบ แน่วแน่ ไม่มีความกลัวไม่มีความลังเล ท่านเปรียบดังหยดน้ำใสที่หยดลงบนผืนน้ำ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสใดๆ ในห้วงสมาธิที่ท่านดำดิ่งลงไปนั้น กายภายนอกอาจอยู่ท่ามกลางป่าเขาอันมืดมิด แต่ใจของท่านกลับแจ่มสว่างดุจเพลิงในเปลวเทียน ไม่มีสิ่งใดในโลกที่น่ากลัวเท่ากับความคิด ที่ยังไม่พ้นจากอาสวะ และไม่มีที่ไหนในโลกที่สงบเท่ากับใจ ที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ในคืนแรกนั้นเอง ขณะที่หลวงพ่อชัยนั่งขัดสมาธิแน่นิ่งอยู่ใต้กลด ใจจดจ่ออยู่กับบทภาวนา เสียงแมลงป่าที่เคยร้องระงมค่อยๆ เงียบหายไปทีละน้อย ลมยามค่ำที่เคยพัดโชยแผ่วเบา ระหว่างกิ่งไม้กลับนิ่งงันอย่างผิดธรรมชาติ ความเงียบแลดูหนักแน่น และเย็นเยียบราวกับมวลอากาศโดยรอบ ถูกดูดกลืนเข้าสู่ความลี้ลับบางอย่าง ที่กำลังก่อตัวขึ้นในความมืด ทันใดนั้นกลิ่นหอมของธูปคละคลุ้งไปในอากาศ แทรกมากับไอละอองที่ลอยเบาบาง ทั้งที่ไม่มีผู้ใดอยู่ในบริเวณนั้น ไม่มีการจุดไฟ ไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของคนใดเดินผ่านมา ทว่ากลิ่นนั้นกลับชัดเจน เหมือนใครกำลังบวงสรวงอยู่ไม่ไกลนัก กลิ่นธูปนั้นไม่ใช่กลิ่นที่มนุษย์ปัจจุบันใช้ หากเป็นกลิ่นแบบโบราณที่ชาวพื้นเมือง ใช้ในพิธีกรรมใหญ่เฉพาะถิ่น กลิ่นที่ทำให้บรรยากาศรอบกายกลายเป็นอึมครึม และขนลุกอย่างน่าประหลาด แล้วจู่ๆ เงาร่างหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นกลางความมืด ช้าๆ เงานั้นเดินออกมาจากผืนป่า ราวกับแทรกตัวมาจากมิติอื่น เป็นเงาของชายแก่รูปร่างผอมเกร็ง ผิวคล้ำเหี่ยวย่นใบหน้าครึมขลัง สวมเสื้อผ้าพื้นเมืองเก่าแก่แบบล้านช้าง มีผ้าขาวม้าคาดเอวห่มผ้าสะพายเฉียง และมีเครื่องรางไม้ไผ่เก่าผูกที่ต้นแขน ดวงตาของเขาสีแดงเรืองรอง ราวกับไฟที่ลุกเงียบๆอยู่ภายใน นี่คือผีเจ้าแห่งภูเขาควาย วิญญาณเก่าแก่ที่สิงสถิตอยู่ ณดินแดนนี้มานานนับร้อยปี เป็นเจ้าถิ่นผู้รักษาภูเขาด้วยทิฐิอันแรงกล้า เคยปกป้องพื้นที่แห่งนี้จากผู้คนที่เข้ามารบกวน เป็นที่เลื่องลือว่าแม้พรานผู้เก่งกล้า ยังต้องกราบขอขมาเมื่อเดินผ่าน ทว่าในคืนนี้ผีเจ้ามิได้มาเพื่อขับไล่ธรรมดา แต่หมายจะลองวิชาหลวงพ่อชัย ด้วยความถือดีอัตตาที่ฝังรากลึกในใจวิญญาณ ทำให้เข้าใจว่าตนยังมีฤทธิ์ครองแดนศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีผู้ใดควรเหยียบย่างโดยปราศจากการยอมรับ แต่เมื่อพลังเร้นลับของเขาค่อยๆแผ่เข้าใกล้หลวงพ่อชัย กลับพบว่าไม่อาจล่วงล้ำเข้าไปได้แม้แต่น้อย เหมือนมีผนังแก้วใสที่มองไม่เห็น ล้อมรอบกายท่านไว้ เงาของผีเจ้าเมื่อเหยียบย่างเข้ามาใกล้ กลับสั่นสะท้านคล้ายต้องเพลิงอ่อนๆบางอย่าง เงานั้นชะงักไปโดยไม่ทันตั้งตัว ดวงตาที่เคยแดงเรืองเริ่มสั่นไหว และพลังของเขาก็ค่อยๆถ่ายร่น ราวกับถูกกระแสธรรมล้อมรอบ และกดทับลงอย่างหนักหน่วง แม้หลวงพ่อชัยจะยังคงนั่งนิ่งอยู่ในสมาธิ มิได้ขยับตัวหรือเปล่งเสียงใด ทว่าอำนาจแห่งจิตภาวนา และพลังธรรมที่สั่งสมมายาวนาน กลับแผ่คลุมออกไปรอบกายดั่งเกราะเรืองแสง ที่มองไม่เห็น พลังนั้นมิใช่อาคมที่ก้าวร้าว หากแต่เป็นธรรมานุภาพอันบริสุทธิ์ ที่ไม่มีพลังใดๆ ของโลกเงาทะลุทะลวงได้ ผีเจ้าจ้องมองหลวงพ่อชัย ด้วยแววตาที่ผสมระหว่างความสงสัย ความหวั่นไหว แท้จริงแล้ว หลวงพ่อชัยหาใช่พระธรรมดา อย่างที่ตาเปล่ามองเห็น ท่านเป็นผู้สั่งสมบารมี และวิชาคุณมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ด้วยความสนใจใฝ่รู้ในธรรมะ และวิชาไสยเวทตั้งแต่วัยเยาว์ ท่านจึงออกแสวงหาครูบาอาจารย์ ในถิ่นกันดารของแดนอีสาน ณ ที่ที่ผู้คนยังรักษาความเชื่อดั้งเดิม และวิชาพุทธาคมอันเข้มขลังไม่เสื่อมสูญ หลวงพ่อชัยได้รับการถ่ายทอดวิชา จากพระอาจารย์ผู้เฒ่าผู้ทรงอภิญญา ซึ่งจำพรรษาอยู่ในถ้ำกลางป่าดงดิบ ท่านเรียนรู้ทั้งอักขรยันต์ คาถาอาคม การเจริญจิตภาวนาจนเกิดพลังจิตอันนิ่งแน่ว ท่านไม่เพียงจดจำบทคาถา หากยังเข้าใจแก่นแท้ของแต่ละบท ในฐานะพลังของธรรม ไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันภัย แต่เพื่อยังความเมตตาและสันติในจิตใจผู้ใช้ นอกจากนี้หลวงพ่อชัย ยังได้ศึกษาคัมภีร์พระเวทเก่าแก่จากใบลาน และหนังสัตว์ที่พระอาจารย์เก็บรักษาไว้ บางเล่มมีอายุเกินกว่าร้อยปี เป็นภาษาของภาษาบาลี และบางส่วนเป็นอักษรธรรมที่ต้องใช้จิตสัมผัส เพื่อเข้าถึงแก่นความรู้ ท่านเรียนรู้ด้วยความอ่อนน้อมและตั้งใจ ไม่รีบร้อนไม่แสวงหาฤทธิ์เพียงเพื่ออวดอ้าง ด้วยความเพียรอันยาวนาน พลังจิตของหลวงพ่อจึงมั่นคงยิ่งนัก เป็นจิตที่ฝึกฝนจนละเอียดยิ่งกว่าคมมีด ไม่หวั่นไหวต่อโลภโกรธหลงความกลัว หรือความประมาทอันใด จิตของท่านเย็นดั่งผืนน้ำที่สงบในยามรุ่งสาง ใสบริสุทธิ์จนสามารถสะท้อนสิ่งเร้นลับ ได้โดยไม่มีการบิดเบือน พลังนั้นเองที่ทำให้หลวงพ่อชัย สามารถป้องกันตนจากภูตผีอันมีฤทธิ์แรงกล้า ได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธหรือวัตถุอาถรรพ์ ท่านเพียงสวดคาถาหนึ่งบท บทที่ไม่ได้มีแต่ถ้อยคำ หากเต็มไปด้วยเจตนาแห่งเมตตา และญาณอันแน่วแน่ แรงอาคมแห่งธรรมะก็จะแผ่กว้างออกจากจิตท่าน เป็นคลื่นแห่งแสงที่มองไม่เห็น ล้อมรอบกายดุจอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ คาถานั้นมิใช่ของหายาก ทว่าทรงพลังเพราะจิตของผู้บริกรรมบริสุทธิ์ถึงที่สุด ไม่มีอาฆาตไม่มีความเกลียด มีเพียงเมตตาอย่างลึกซึ้ง แม้ภูตผีร้ายที่มีแรงครู หรือวิญญาณอาฆาตที่เคยฆ่าชีวิตคน ยังไม่อาจฝ่าอำนาจนั้นเข้ามาได้ หากยังมีอกุศลอยู่ในใจ ดังนั้นการที่หลวงพ่อชัย สามารถดำรงสมาธิได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางความเร้นลับแห่งภูเขาควาย ก็ไม่ใช่ด้วยโชคหรือฤทธิ์เถื่อนใดๆ หากเป็นเพราะความนิ่งที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง พลังที่มาจากภายในมิใช่สิ่งที่ยืมใครมา ในคืนต่อมา ระหว่างที่หลวงพ่อชัยยังคงปักกลด อยู่ในสถานที่เดิมใต้ร่มไม้ใหญ่ริมธารน้ำ การปฏิบัติสมาธิของท่านดำเนินต่อเนื่อง อย่างสงบทว่า ความสงบนั้นกลับเริ่มเปลี่ยนแปลไป โดยไม่มีสัญญาณเตือนใด ยามค่ำป่ามักมืดอยู่แล้ว แต่ในคืนนั้นความมืดกลับทึบหนากว่าทุกคืน ที่ผ่านมาจนแม้แสงจันทร์ก็คล้ายถูกบดบังไป โดยเมฆดำที่ลอยมาเงียบๆอย่างผิดธรรมชาติ อากาศที่เคยเย็นกลับกลายเป็นเย็นเยือก แฝงกลิ่นอับชื้นของเนื้อเน่าที่ไม่อาจมองเห็น แล้วทันใดนั้น ลมแรงก็หอบพัดมาเป็นสาย หอบใบไม้ปลิวว่อนทั่วบริเวณกลิ่นธูปเก่าๆ และกลิ่นไม่แผ่วเบาลอยมาตามลมอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่กลิ่นที่เงียบสงบเหมือนคืนก่อน หากเป็นกลิ่นเร้าเร่ง รุนแรง ราวกับมาจากพิธีกรรมโบราณ ที่เต็มไปด้วยพลังอาฆาต สายลมแปรเปลี่ยนกลายเป็นเสียงหวีดร้องโหยหวน เสียงนั้นดังก้องรอบกลด คล้ายเสียงสตรีคร่ำครวญ ปนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของบุรุษหลายตน เสียงเหล่านั้นสะท้อนก้อง อยู่ระหว่างต้นไม้ราวกับป่า ทั้งผืนได้กลายเป็นดินแดนของความตาย เงาร่างเลือนลางหลายสาย เริ่มปรากฏรอบบริเวณ เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติ บางตนสูงโย่งผิดรูป บางตนมีแขนยาวจรดพื้น บางตนไม่มีใบหน้าเลยแม้แต่น้อย พวกมันห้อมล้อมกลดของหลวงพ่อชัยไว้ ขยับใกล้เข้ามาทีละน้อยอย่างเงียบงัน แต่ทรงแรงกดดันราวกับคลื่นพลังลบที่ค่อยๆข่มพลังชีวิตรอบตัวให้แห้งเหือด และในท่ามกลางหมู่เงาไพรเหล่านั้น เงาหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดินเบื้องหน้า อย่างสง่างามแต่น่าสะพรึง มันคือผีเจ้าองค์เดิม แววตาแดงฉานของมัน ลุกวาวด้วยความเครียดแค้นลึก มันมิได้ยอมรับพ่ายแพ้จากคืนก่อน หากกลับไปเกณฑ์เหล่าดวงวิญญาณเร่ร่อน ที่สิงอยู่ในผืนป่าภูควายมาเสริมพลัง หวังล้อมปราบหลวงพ่อชัย ด้วยพลังผีหมู่มหาศาล เสียงโห่เราะของผีเจ้าดังกึกก้องในหัว คล้ายดังกว่าเสียงธรรมดา ราวกับมันไม่พูดผ่านอากาศ แต่แทรกเข้าสู่จิตโดยตรง ความมืดแน่นขนาดรอบกลดจนต้นไม้ใหญ่ ดูคล้ายเงายักย้ายซ้อนทับกัน ลมหอบโบกแรงขึ้นจนสายกลดสะบัด โครงไม้ไผ่ส่งเสียงดังเปรียๆแต่หลวงพ่อชัยกลับยังคงนิ่งเฉย อยู่ในอิริยาบถเดิม ดุจดังภูผาที่ไม่ไหวเอนต่อสายลม แม้แรงพยาบาทจะแผ่ซ่านทั่วทิศ ดวงจิตของหลวงพ่อกลับแน่วแน่ เป็นหนึ่งเดียวกับสมาธิ ท่านรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวโดยไม่เปิดตา รับรู้พลังแห่งความอาฆาตที่รายล้อม โดยไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย พลังจิตที่มั่นคงของท่านเปล่งออกจากภายใน คล้ายเปลวแสงสีขาวที่แผ่เบาๆคลุมกาย มวลพลังหม่นที่พยายามเข้ามาใกล้ จึงสั่นสะท้านเหมือนถูกรังสีร้อนแรงห่อหุ้ม เหล่าภูตพรายเริ่มแผดเสียงดังขึ้น คล้ายไม่พอใจที่อำนาจของตนไร้ผล บางตนพุ่งเข้ามาใกล้ ทว่าเมื่อเข้าถึงรัศมีรอบกลด กลับส่งเสียงร้องโหยหวน แล้วถอยกลับอย่างเจ็บปวด เราถูกเพลิงสวรรค์แผดเผา แม้พวกมันจะโผมเข้ามาหลายครั้ง ทว่าทุกครั้งพลังแห่งสมาธิ และเมตตาธรรมของหลวงพ่อชัยก็ค่อยๆ สยบคลื่นพยาบาทเหล่านั้นลงทีละระลาก เหมือนเปลวไฟที่ส่องสว่างในม่านหมอกมืดมิด เมื่อเหล่าวิญญาณร้าย ยังคงหมุนวนรอบกลดไม่หยุด ราวกับพายุเงาที่ไหลวนด้วยแรงอาฆาต พวกมันส่งเสียงคร่ำครวญ เสียดแหลมโห่ร้องเยาะเย้ย และสาปแช่งอย่างไม่ลดละ แม้พลังจิตของหลวงพ่อจะมั่นคงเพียงใด แต่คลื่นพลังลบก็ยังคงไหลซัดเข้ามา ครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับทะเลคลั่งท้าทายโขดหิน ยามนั้นเอง หลวงพ่อชัยจึงค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ในตาท่านสงบนิ่งไม่มีแม้ความโกรธ หรืออาฆาตสักเศษเสี้ยว มีเพียงความเมตตา และสัจจะอันแน่วแน่ของผู้เดินในธรรม ท่านไม่ตื่นตระหนก ไม่ตะโกนตอบโต้วิญญาณใดๆ เพียงแต่พนมมือขึ้นเบื้องหน้า แล้วหลับตาอีกครั้งครู่หนึ่ง ราวกับเรียกพลังจิตจากภายในให้รวมเป็นหนึ่ง จากนั้นเสียงสวดก็เปล่งออกมา เสียงของหลวงพ่อสงบนิ่งหนักแน่น เป็นถ้อยคำโบราณ ที่ผู้คนในยุคปัจจุบันแทบไม่รู้จัก คาถาตวาดป่าหิมพานต์ บทสวดโบราณซึ่งพระอาจารย์ผู้เฒ่าเคยกล่าวไว้ว่า แม้ภูตผีปีศาจพันตนก็ต้องถอย แม้ฤทธิ์มนต์ดำหรือไสยดำใดๆ ก็ต้องสยบหากผู้บริกรรมมีจิตบริสุทธิ์ และสัจจะมั่นคง เสียงคาถาดังชัดแต่ไม่ดังมาก เหมือนสายธารที่ไหลนิ่งสงบแต่แรงกล้าในแก่น โอมสหัสเนตร พยเวนไต วายุพัดอาโปไหล พุทธจิตตัง ปริตัง อาคัจฉายะ มรณังวินาสันติ เสียงนั้นเปล่งออกจากจิตที่มั่นคง เปล่งรัศมีออกจากกายท่าน เป็นดังกระแสคลื่นแห่งแสงสีทองเจือขาว สาดออกไปรอบกลด ราวกับแสงฟ้าผ่าที่ปลดปล่อยกลางดึกสงัด ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องของเหล่าภูตพราย ก็ดังระงมขึ้นพวกมันสะดุ้งราวกับถูกแรงสะท้อน ที่มองไม่เห็น เงาที่หมุนวนกลับสะบัดหลุดกระจาย บางตนร้องโหยหวนก่อนสลายเป็นเถ้าควัน บางตนล้มทรุดลง แล้วสลายหายไปในสายลมที่เงียบสนิท แม้ผีเจ้าเองซึ่งยืนอยู่ไกลออกไป ก็ถึงกับถอยหลังหลายก้าว พลังอาฆาตที่เคยเปล่งประกายคล้ายกลุ่มไฟ กลับมอดลงอย่างรวดเร็ว ในรัศมีแห่งคาถานั้น ดวงตาที่เคยแดงฉานพลันหม่นแสง หลวงพ่อไม่ได้มองด้วยความสมชัย ท่านยังคงนั่งนิ่งเปล่งคาถาซ้ำอีกหนึ่งบท แล้วค่อยพนมมือแผ่เมตตา ให้ทั้งสิ่งที่สลายไปและที่ยังคงอยู่ เมตตัญจะ สัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง ลมสงบลงในชั่วพริบตา กลิ่นธูปควันไฟจางหาย แสงจันทร์เริ่มส่องทะลุเมฆหม่นกลับมาอีกครั้ง ป่าเงียบลง เงียบเสียจนได้ยินเสียงแมลงกลางคืนอีกครั้ง รอบกลดกลับมาเป็นเหมือนเดิม สงบเรียบ เย็น และเต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมะ หลังจากคืนอันลี้ลับผ่านพ้นไป ความสงบก็กลับคืนสู่ป่าภูควายอีกครั้ง หลวงพ่อชัยยังคงปักกลดอยู่ในที่เดิม ใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางพฤกษาใหญ่ เถาวัลย์รกชัฏ และเสียงธรรมชาติที่ดังก้องในความเงียบ ยามเช้าท่านออกบิณฑบาตตามทางเกวียนเก่าๆ ที่ทอดลัดเลาะลงสู่หมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ตีนเขาอาศัยข้าวปลาที่ชาวบ้านถวาย โดยศรัทธาแล้วกลับขึ้นมากลางป่า เพื่อปฏิบัติธรรมตลอดวัน ป่าภูควายในยามกลางวันนั้นสงบเย็น และสง่างามต้นไม้ใหญ่ยืนต้นราวเสาหลักโลก ร่มเงาของไม้พืช และพื้นดินแดงคล้ายห่มด้วยผ้ากาสาวพัส แห่งธรรมชาติ หลวงพ่อท่านใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อเดินจงกรม นั่งสมาธิและเจริญภาวนาเป็นนิจ บางวันท่านสวดมนต์แผ่เมตตา ให้แก่เหล่าวิญญาณทั้งหลายที่ยังติดอยู่ในวัฏสงสาร มิได้อาฆาตต่อเจ้าที่หรือผีภูเขา หากแต่สวดให้พวกเขาได้มีโอกาสคลายทิฐิ และเข้าสู่แสงธรรม หลายคืนต่อจากนั้น แม้จะยังคงมีกลิ่นไอของพลังเร้นลับ เวียนวนอยู่ตามเงาไม้ ทว่าไม่มีวิญญาณใดกล้าเข้ามา ใกล้กลดของท่านอีก ต่างรู้ดีถึงกำลังบุญ และฤทธิ์แห่งธรรมะที่แผ่ออกอย่างสงบแต่มั่นคง ราวเขื่อนใหญ่ต้านทานคลื่นอธรรม หลวงพ่อชัยมิได้ใช้ฤทธิ์อำนาจเพื่ออวดโอ ท่านเพียงปฏิบัติธรรมะอย่างเคร่งครัด ดุจพระกรรมฐานในสายป่าแท้ๆ สะสมพลังจิตทุกลมหายใจเข้าออก ไม่หวังสิ่งใดนอกจากความหลุดพ้นจากกิเลส และเวทนาในโลก เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน หลวงพ่อท่านเริ่มรู้ในจิตว่าการจำพรรษา ในสถานที่นี้ได้บรรลุผลตามวาระแล้ว จิตของท่านสงบเย็นยิ่งนัก ดุจผิวน้ำที่หยุดนิ่งไม่มีระลาก ท่านจึงเก็บกลดห่อบาตรและจีวรอย่างเรียบง่าย เหลือเพียงสิ่งจำเป็นตามแบบพระธุดงค์ ก่อนจะออกจากภูควาย ท่านยืนสงบมองยอดเขา ที่โค้งคล้ายหลังควายใหญ่ สถานที่ซึ่งเคยเป็นดินแดนแห่งพลังเงา ทว่าบัดนี้กลับอบอวลด้วยความสงบร่มเย็น ท่านพนมมือเบื้องหน้า แผ่เมตตาครั้งสุดท้ายให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย และฝากแรงกุศลไว้ในแผ่นดินนั้น แล้วจึงหันหลังเดินจากไปช้าๆ มุ่งหน้าสู่ทางป่าลึกแห่งใหม่ ที่ไร้ผู้คนไร้แสงไฟไร้เสียงรถ เพียงเพื่อสืบต่อการแสวงหาความวิเวกในธรรมะ และขัดเกลาจิตภายในให้หลุดพ้น จากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง คติธรรม สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม แม้ผีเจ้าผู้มีอำนาจแห่งป่า ก็ยังไม่อาจข่มพระผู้มีธรรมะอยู่ในใจ หลวงพ่อชัยแสดงให้เห็นว่า ความสงบเย็นเมตตา และสมาธิอันมั่นคงนั้นคือเกราะที่แท้จริง ในโลกอันแปรปรวน มิใช่เพียงแค่คาถาหรือเวทมนต์ หากแต่เป็นธรรม ที่ป้องกันและชี้ทางสว่างให้แก่ทุกชีวิต ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้ เรื่องเล่าจบลงแล้ว ขอความเมตตาท่านผู้ฟัง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าชาวบ้าน ตำนานพื้นบ้าน เอวังด้วยประการฉะนี้